ครับท่านผู้ฟังผู้ชมผมรายการบ่านวยกั๊กนะครับ ขอน้อมนำ แรงบุญ แห่งพระพุทธศาสตร์ ขอน้อมนำท่านมาพบกับองค์พระปฏิมา หลวงพ่ออู่ทองอันแสนจะยิ่งใหญ่ ท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ดูความยิ่งใหญ่ ขององค์ท่าน จิตศรัทธาของมนุษย์ ยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรจะเท่ากับขุนเขา ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่กับหินอันแกร่ง แต่ว่าที่ผมเรียนมานั้น ความแกร่งของหินผา ก็แพ้ที่มาของใจคนแพ้ที่มาของ แรงใจแรงกายพุทธศาสนิกชนได้หล่อหลอมหลั่งไหลมาณจุดนี้ ได้เจาะหน้าผา เป็นองค์พระพุทธ อุทยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เป็นบุญของผมยิ่งแล้วเป็นบุญของมนุษย์กัก ได้มาณสถานที่แห่งนี้ มาดูความยิ่งใหญ่ มาดูแรงศรัทธาของ คำว่ามนุษยชาติ ผม ภูมิใจแทนจังหวัดสุพรรณบุรี ภูมิใจกับอู่ทองแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือประเทศไทย ผมฐานะคนไทย ขอกราบ คารวะ ธรณีแผ่นดินผืนนี้ อีกหลายร้อยปีอีกหลายหมื่นปี หลวงพ่อ คงจะประดิษฐานอยู่ณจุดนี้ อยู่ในหัวใจของพุทธศาสนิกชน ท่านผู้มีเกียรติถ้าท่านมีเวลาที่อู่ทอง มีเวลามาที่สุพรรณบุรี ครั้งหนึ่งในชีวิตท่านมิควรพลาดต่อการเป็นสักขีพยาน ของความยิ่งใหญ่ของความอลังการ ตั้งแต่ต้นจนจบ เดินเข้ามา ท่านจะมีแรงบุญเข้ามากดทับที่หัวใจของท่านมากดทับ สิ่งดีๆงามๆมากดทับให้ท่านได้แรงบุญมากดทับให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนท่านจะไม่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บถ้าท่านมากราบคารวะณแผ่นดินแห่งนี้ ท่านคงจะเหมือนผม ถ้าไม่มีแรงบุญทำขนาดนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีแรงใจหล่อหลอม ทำไม่ได้ ทำได้คะแนนนี้ก็ถือว่า แรงบุญโดยแท้จริงแรงศรัทธาแรงผลบุญ ขอความยิ่งใหญ่ของพระพุทธปุษยะ คีรีศรีสุวรรณภูมิ จงอยู่ในหัวใจของผม อยู่ในหัวใจของข้า ข้าจะนำ แรงศักดิ์สิทธิ์และแรงศรัทธาแห่งนี้ไปเล่าขานอีกนานแสนนาน ให้พุทธศาสนิกชนได้รู้ ได้จำ ได้จด ข้าจะจำข้าจะจดจนกว่าข้าจะหมดความจดจำ ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณ